นะครับ ในหน่วยที่3นะครับ ในวิชาเทคโนโลยี ของม.2 เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอันที่1ฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจับต้องได้นะครับ เอาเดี๋ยว เลย จุด นะครับ ฮาร์ดแวร์คือส่วนที่จับต้องได้ อย่างเช่นที่อยู่หน้านักเรียนนะครับในส่วนของจอใช่ไหมเมาส์จับได้ไหมเมาส์จับได้ไหม นี่ต้องจับทุกคนนะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีเชื้อโรคมากที่สุดนะครับนักเรียนก็เอาเจลแอลกอฮอล์มา ทำความสะอาดเองนะครับแต่ครูก็ทำความสะอาดอยู่บ่อยๆนะครับประมาณ 2-3 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครูก็จะเช็ดให้ <laughs> นะ เคสคอมพิวเตอร์นี่จับต้องได้ไหม ได้ซีดีแป้นพิมพ์เครื่อง นี่ตัวเครื่องคอมนะครับ ก็สามารถจับต้องได้นะปรินเตอร์จับได้ไหม ปรินเตอร์ก็เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนที่2ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ คืออะไร เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ นะเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลอยู่ข้างในจับต้องได้ไหม ไม่ได้ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยครูบอกได้เลยนะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ของ ระบบ คอมพิวเตอร์นะครับ ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำงานไม่ได้เหมือนกับมอเตอร์ไซค์อ่ะ มอเตอร์ไซค์ถ้าไม่มีคนขี่ จะได้ไหม ไม่ได้นะแต่ตอนนี้เริ่มมีละมีรถไฟฟ้าเทสลาเนาะขับตัวเองนะครับ นะแต่ก็ยังไม่มาถึงบ้านเรานะครับ นะ อันนี้คุณจะยกตัวอย่าง หนึ่งคนที่เขียนโปรแกรมนะครับ ชื่อบิลเกตนักเรียนเคยคุ้นๆชื่อไหม บิลเกตคือคนที่รวยที่สุดในโลกมาประมาณ20ปีติดต่อกัน ตังเขามีเท่าไหร่ไม่รู้เขานับไม่ได้ครับตังมันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีเลย ตอนล่าสุดก่อนที่เขาจะบริจาคเงินเขามีตังอยู่ประมาณ10ล้านล้านบาท10ล้านล้านเยอะไหม เยอะมาก แต่เขาก็ไม่รวยที่สุดในโลกอีกต่อไปนะครับเขาบริจาคเงิน6ล้านล้านบาท ให้กับเด็กยากจนชาวแอฟริกานะครับตอนนี้ก็เราก็เหลือประมาณสัก4ล้านล้านนะครับ นะ ก็ยังรวยอยู่เนาะ นะ เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขายครับที่นักเรียนใช้คือ Windows รู้จักไหม ตอนที่เราเปิดมา Windows อ่ะ ไม่อ่านอีกแล้วนะ ขายโปรแกรมนะครับ เครื่องหนึ่งราคา 3,000 กว่าบาทครับ ในต่างประเทศที่ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะเขาจะต้องจ่ายนะครับคอมหนึ่งเครื่อง 3,000 3,000 3,000 3,000 คอมทั่วโลกมีกี่พันเครื่องกี่หมื่นเครื่อง คูณไปนะครับ อันที่3นะครับ บุคลากร นะครับ บุคลากรก็คือคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ คนที่ใช้งานก็มีหลายระดับครับ นะใช่ไหม นะผู้ใช้ธรรมดาทั่วไปนะก็เหมือนนักเรียน นะ ระดับโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าเป็น ผู้จัดการระบบอะไรต่างๆก็มีอยู่หลายอย่างนะครับก็ต้องเรียนรู้ก่อนใช่ไหม ถ้าไม่เรียนรู้ใช้เป็นไหม เหมือนนักเรียนที่ชอบเล่นเกมนะครับ ทำอะไรไม่รู้แต่เล่นเกมเป็น นะอันนี้ก็จะเป็นปัญหามาก อันที่4นะครับข้อมูลสารสนเทศ ในคอมพิวเตอร์เราไม่มีข้อมูลได้ไหม นะครับ อย่างเช่นข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงนักเรียนอย่างเงี้ยนะเมื่อนำมาทำงาน มันก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับนะคอมพิวเตอร์จะประมวลผลได้ดีนะครับในจำนวนที่ข้อมูลมีปริมาณมากๆนะเพราะว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีความเร็วสูงมาก ใครรู้บ้างคอมพิวเตอร์ความเร็วเท่าไหร่ หน่วยวัดความเร็วของคอมพิวเตอร์ก็คือกิกะเฮิรตซ์ ใช่ไหม กิกะเฮิรตซ์คือเท่าไหร่ พันล้านรอบต่อวินาทีครับ อย่างคอมพิวเตอร์ที่เรียนใช้ความเร็วประมาณสัก 2.0 กิกะเฮิรตซ์ ก็คือ 2,000 ล้านรอบต่อวินาทีเร็วไหม เร็วมากนะครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับนะสำหรับข้อมูลของเราในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ นะต่อไป สุดท้ายก็คือกระบวนการ ประมวลผลนะครับ ก็ต้องมี ลำดับขั้นตอนด้วยนะครับนะในการทำงานของคอมพิวเตอร์เนาะ อันนี้ก็คือหลักการคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปเลย นะครับผ่านหน้าเลย นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่65นะครับ นะ65อาจจะเป็นหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เรารู้เมื่อกี้ก็คือเป็นองค์ประกอบนะให้มันทำงานได้ แต่ตอนนี้มันจะทำงานยังไงอ่ะ นะครับมาดูนะครับ นะหน่วยรับข้อมูล ก็คือใส่ข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ดูนะครับ หน่วยรับข้อมูลเนี่ยจะเป็นหลายอย่างนะเป็นอุปกรณ์หลายอย่างอย่างเช่น ถ้าเราต้องการ รับ ตัวอักษรก็ผ่านทางอะไรครับ คีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์ใช่ไหมถ้าเราต้องการ รับ ภาพ ก็ผ่านอะไรครับ กล้องใช่ไหม ใช่ไหมครับ เราต้องการเอาภาพไปใส่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ก็ถ่ายผ่านกล้องดิจิตอลหรือว่ามือถือของพวกเราก็ได้ใช่ไหม ถ้าครูต้องการเอาเสียงล่ะ เอาเสียงใส่คอมพิวเตอร์ผ่านอุปกรณ์ไหนครับ เสียง ไมโครโฟนสิครับ นะแต่ถ้าเสียงเนี่ยเมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว ประมวลผลออกมาออกทางไหนครับ ออกทางลำโพงใช่ไหม เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัวอักษร พิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จแล้วประมวลผล ออกมาทางไหนครับ ออกทางจอภาพก็ได้ หรือว่าออกทาง กระดาษได้ไหม กระดาษก็คือเครื่องพิมพ์หรือเครื่องปริ้นนะเนาะนะใช่ไหม แต่ละอุปกรณ์แต่ละข้อมูลก็จะมีการ ส่งออกที่แตกต่างกันนะครับนะ เสร็จแล้ว หลังจากประมวลผลนะครับอันนี้ก็จะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆอยู่3ขั้นตอนนะครับก็จะมีหน่วย รับข้อมูล อันนี้เรียกว่า input ใช่ไหม ดูนะครับรูปนี้ครูออกข้อสอบทุกปีนะครับ นะ input ก็คือรับข้อมูลเข้าก่อน ถ้าไม่มีข้อมูลเข้ามันจะประมวลผลอะไรใช่ไหม นะเหมือนนักเรียนจะกินข้าวนักเรียนต้องมีข้าวก่อนใช่ไหม ใส่ข้อมูลเข้าไปก่อน เสร็จแล้วประมวลผล ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ส่งออก มี3ส่วนนี้หลักๆนะครับเห็นไหม รับข้อมูลประมวลผลแล้วก็ส่งออก3ขั้นตอนหลัก ให้นักเรียนนึกถึงการทอดไก่ก็ได้ ข้อมูลก็เป็น รับข้อมูลก็เป็นไก่ดิบ ประมวลผลก็เป็นการทอดไก่ ส่งออกเป็นอะไรครับ ไก่ทอด ใช่ไหมไก่ดิบ เอามาทอดเสร็จแล้วก็เป็นไก่ทอด ก็แค่นี้นะครับหรือเป็นไข่ทอดก็ได้อันนี้เป็นไข่เป็นทอดเป็นไข่ทอด อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้องมี3ส่วนนี้ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้นะครับ มีไข่ ไม่ประมวลผลได้ไหม กินไข่ดิบ <laughs> ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ส่วน2ส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าแรม primary storage นะครับหน่วยความจำหลักหน่วยความจำหลักจะอยู่ในเครื่องนะครับ นะ ติดอยู่บนเมนบอร์ดเลยนะรูปร่างแบบนี้แหละของจริงอยากดูไหม5 บาท มันจับดูได้นะเสียหมดแล้ว นี่ บ้านเราจะเรียกว่าแรม ก็ไงนี่ ขายของได้ อันนี้เป็นหน่วยความจำหลักหน่วยความจำหลักนี่จะมีความเร็วสูงนะครับหน่วยของมันก็จะเป็นหลักพันล้านรอบเหมือนกัน นะครับความเร็วพอๆกับ CPU นะครับ มันจะส่งข้อมูลไปมาเหมือนกับ เวลาเธอใช้ขันน้ำ ตักน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเนี่ยฮะ ขันน้ำก็เหมือน หน่วยความจำหลัก ถ้าเธอมี ขนาดใหญ่เท่าไหร่มันก็จะทำงานได้เร็วเท่านั้นนะครับ นึกออกไหม สมมติเธอใช้ น้ำท่วมบ้านเธอแล้วกัน เธอใช้ขันตักกับใช้ ถังน้ำใหญ่ๆอ่ะถังน้ำ2 ลิตรตักเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหม นะครับ เหมือนตอนเล่นเกมเหมือนกันนะครับตอนนี้เกมออนไลน์นี่มี ขนาดใหญ่มาก เกมที่ มีขนาดใหญ่ๆก็อย่างเช่น Genshin Impact เคยเล่นไหม ไกจินเนี่ยนะ เนื้อเรื่องไม่ค่อยสนุกนะโพเล่นดูแล้วแต่ขนาดไฟมันใหญ่มาก นะ ถ้าเธอเล่นเนี่ยเธอต้องใช้หน่วยความจำเยอะๆด้วยใช่ไหม ถ้าหน่วยความจำ ไม่พอ ก็เหมือนถังน้ำนะครับเอาข้อมูลมาเสิร์ฟให้กับ CPU ไม่ทัน มันก็เลยกระตุกนะครับ นะดังนั้นก็ควรที่จะมีมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่หน่วยความจำเยอะๆนะพวกเกมเมอร์ หน่วยความจำต้องนู่นแล้ว64กิกะไบต์เป็นอย่างน้อย นะครับเพราะว่าแรมบนการ์ดจอ20กว่าจิกแล้วนะครับตอนนี้ใช่ไหม4060ได้24จิกเนาะ5090นี่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือหน่วยความจำหลักอันนี้เป็นการทบทวนด้วยเนาะเพราะว่านักเรียนจะได้เรียนตอนป.ปลายแล้วนะป.5 ป.6 เนาะ และ เนื่องจากมันความเร็วสูงนะครับมันจะใช้ไฟเลี้ยงอยู่ นะครับดูด้วยนะสิว่าได้ หน่วยความจำแรมเนี่ยจะใช้ไฟเลี้ยง ซึ่งข้อเสียของมันอีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเราปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยหน่วยความจำนี้จะหายไป นะครับหน่วยความจำแรมจะไม่มีอะไรอยู่นะครับ นะ แต่ถ้าเราต้องการเก็บไว้นานๆ หน่วยความจำสำรองครับ หน่วยความจำสำรองนี่จะอยู่ได้นานมาก หลักเป็น5 ปี 10 ปีได้เลยนะครับ ตั้งแต่ครูใช้คอมพิวเตอร์มา ก็ยังเจอฮาร์ดดิสก์เสียไม่กี่ลูกมาดูอันนี้ตัวอย่างอันนี้เป็น ที่เก็บข้อมูลรุ่นเก่านะครับอันนี้เป็นแบบ ในจอเลยนะครับอันนี้เป็นแบบจานหมุน เราเรียกว่าฮาร์ดดิสก์ อันนี้ความจำ ที่เก็บได้ 1,000 กิกะไบต์ครับ 1,000 กิกะไบต์ถ้าแปลเป็นตัวอักษร ก็จะได้ 100,000 ล้านตัวอักษรนะครับ เก็บได้เยอะมาก นะ พันคูณพันได้1 ล้านล้าน1 ล้านล้านตัวอักษรนะครับเยอะมาก ใช่ไหมนี่ น่าจะประมาณนั้นนะถ้าคนไม่ผิดนะครับอีกอันนึงรุ่นใหม่มาหน่อยอันนี้เป็นแบบชิป นะครับอันนี้128 กิกะไบต์ นะครับก็เร็วกว่าอันนั้นประมาณสัก 3-4 เท่า นะครับก็เดี๋ยวมาดูได้นะครับมาจับดูได้ของจริง นะ บางอันก็เสียบางอันก็ไม่เสียนะอย่าจับแรงนะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บข้อมูลไว้ได้นะครับอย่าง memory ในมือถือเธอมีไหม แบบถอดได้มีไหม SD card ครู เอาไปขว้างหมดแล้ว นะครับ